วันนี้นะคะเรามากินข้าวบ้านคุณอาของพี่มิกกัน ไปน้ำหวานเข้าบ้านกัน หนาวแต่อากาศดีลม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  Ciao Mari! Guarda c'è Sio! Ciao!
Ciao, ciao. Bene, dai, ciao.
Ciao!
Abbastanza bene.
Bene, eh, Giammino è dentro.
Giammino è dentro, sì, sì.
Ciao Sio! Vieni Yuma, vieni. แก่แล้วยูมา โอ้โต๊ะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว Ciao! Ciao Giulia! Ciao!
Ciao!
Lavorate tutta la mattina?
No, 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 lei, lei, io
no, no, io.
Ciao amore!
Ciao!
Ciao!
Senti, dai, ascolta, dai anche
เอาของขวัญมาให้เด็กๆ แกะทันทีเลย น่ารักมากเลย
Giulia, questo è tuo?
Sì, è mio.
Che lo metto qui io.
No, ma c'è la plastica, vieni. Vieni, regalo di Antonio per il compleanno, ma gliela dai. Guarda, la Matilde, vai. Mio! Quello è tuo, sì, eh.
คุณอาเตรียมอาหารใกล้จะเสร็จแล้วหุ้ยอาหารเพียบเลย คุณอากับลูกสาวนะคะทำของว่างไว้เพียบเลยอะ
Non ci
เมื่อเช้านี้
ci si fa male.
Ora ti porto il giacchetto, eh, Mari, perché sennò ti si...
เด็กๆกินกันตรงนี้มีปลาด้วย
L'olio ce lo volete voi sopra?
เมื่อก่อนนะคะเขานั่งเก้าอี้เล็กๆกินกับผู้ใหญ่อะเรียบร้อยมากเลยไม่มีลุกเลยนะ
Prende il tuo piatto.
Vai.
Amore, aspetta, Antonino,
Antonio dov'è?
Antonio! Il ghiaccio.
Ah, il ghiaccio. Sì, perché mi sono scordata del ghiaccio.
Buon appetito.
Limone
Amore.
Ora invece vuole bocconcino anche lei, vedi?
คุณน้ายกมาเสิร์ฟนี่พาสต้าพาสต้ามันฝรั่งกับซอสปูนะคะ Vero? Ci credo.
Di mare e pannotto.
คุณอาอาเขยนะคะ แล้วก็ลูกสาวเขาจูเลียจูเลียอยู่นู่นในครัวแล้วก็ลูกเขยช่วยกันแกะปูสามคน ซึ่ง เป็นงานที่ใหญ่มากนะชาวอิตาเลียนนะคะ เวลาเขาทำเมนูปูเนี่ยเขาจะไม่เสิร์ฟทั้งเปลือกนะเขาจะใช้เนื้อแบบนี้นะคะ อิ่มมากหวานกินเยอะไหม อิ่มแล้วเออมาบ้านคุณอาทีไรทำอาหารแบบเยอะมากเลยอะยังมีอีกนะยังไม่หมดเลยเนี่ย <laughs> ดิจูเลียจะผัดหอยแมลงภู่นะคะสไตล์อิตาเลียนเขาใส่กระเทียมแล้วก็พริก ก็ทำคล้ายๆของเราของเราเอาไปนึ่งเนาะแต่ของเขาจะผัด È brava cuoca la Giulia.
Eh.
Sì, vero. ใส่น้ำมะนาว ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ ทำแบบตำร้านอาหารของที่นี่เลยอ่ะ
Vai.
อันนี้คือมันฝรั่งนะคะ ไว้กินแกล้มกับหอยแมลงภู่ แล้วก็มีผักสลัดตัวนี้ผักสลัดตัวนี้ราดิคิโอมันจะขมๆนะคะ Ha detto quest'anno fa, fanno tanto. คุณอาเอามะนาวหวานมาให้ หวานอุ้ยน้ำหวานดูน้ำไหลเลยอะน้ำเยอะมาก อุ้ยน้ำแบบฉ่ำมาก มันข้างในเหมือนมะนาวธรรมดานะ แต่หวานเจี๊ยบเลยอะนี่เดี๋ยวชิมให้ดู Tieni Diego.
Matilde! Matilde! Matilde!
Non è tanto aspro.
Matilde! Matilde!
อ่าหวาน
Matilde!
Gianmarco!
อุ้ยละเอียดมากเลยตอนตอนตักอะไอ้
ฉ่ำคือน้ำน้ำไหลเต็มไปหมดเลยอะ
Matilde!
เอานี้ก็ได้ลูกนี้เนี่ย
นิดเดียว
เฮ้ยปีที่แล้วกินคือหวานเจี๊ยบเลยนะ หวานเลี่ยนเลยอะ
Antonio, io
Zio, hai sbagliato!
Il passo del giaguaro.
Questo è limone!
Però non è tanto, non è tanto aspro, è abbastanza dolce.
È limone!
Però è abbastanza aspro, è abbastanza dolce però.
No,
Per me sì. Secondo me perché, secondo me perché non è ancora maturo.
Il limone è dolce, cioè nel senso si sente che è abbastanza maturo.
คุณอา คุณอาเด็ดมาผิดต้น
È come il limone, però un pochino dolce.
Questo è limone, vero? No, poverino zio che è andato a prendere. Sì, è limone. Io, io ho già leccato, lo metto sulle coste. No, questo è limone vero.
No, tu dite
Sì.
อุ้ยหกแล้ว
Lo scorso?
อุ้ยอร่อยอร่อย
O di sedano sulle momento.
ไม่เป็นมะนาวที่อร่อยนะ
อร่อยไหม
E sono
แต่มันมันเปรี้ยวอ่ะสำหรับแม่มะนาวคือมะนาว
ไม่ก็เปรี้ยวแต่มัน อมหวานแบบ
โหจะ present อย่างดีเลย คุณอาเด็ดมาผิด เพราะคุณอาเขามีมะนาวหวานต้นหนึ่งนะคะ คือหวานนะหวานหวานเจี๊ยบเลยนะ ไม่มีรสเปรี้ยวแม้แต่นิดเดียว เมื่อกี้ตอนเดียโก้ชิมเดียโก้บอกมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะ แม่คิดว่าเฮ้ย ไม่ใช่มันไม่ค่อยเปรี้ยวนะ คือมันไม่เปรี้ยวเลยนะมะนาวหวานพันธุ์นี้นะคะ เออ แต่ที่ไหนได้หยิบมาผิด
ไม่งั้นก็คงเป็นลิโมเนปกติอะไร
สงสารเดียโก้กินหมดเกลี้ยงเลย
Tanto
นี่คุณอาไปเด็ดมาให้ โอ้ขาคุณอาก็เจ็บอ่ะ ถือไม้เท้าไอ้ไม้ค้ำยันรักแร้ไปเก็บมาให้ดูดิ อันเนี้ยหวานจริงๆนะคะมะนาวหวาน ขำเดียโก้อะเมื่อกี้เดียโก้กินเกลี้ยงเลย Guarda dentro è più arancione สีมันจะเหลืองมากกว่าโอนะ
Gli ossi, gli ossi d'Antonio, strizzati con questo.
Questo è meno, questa è un'arancia.
È dolcissima
Sì, sì.
ลองชิมดู
Chiudo? Ha detto chiudo, chiudo.
กลิ่นเหมือนมะนาวอะไรเหมือนมะนาวหมดเลยนะ อืมหวานเจี๊ยบเลยไหมไม่มีรสเปรี้ยวแม้แต่นิดนะ แม้แต่นิดไม่มีเลยอ่ะ หวานมันชอบของเปรี้ยว
เหมือนส้มสุก
มันส้มสุกเลยอ่ะ แบบดูทุกคน กลิ่นนี่คือมะนาวมากนะคะ กูไก่เป็นคนที่ไม่ชอบกินของเปรี้ยวนะ นี่มะนาว
Ma vai che
อันนี้มะนาวเปรี้ยวนะ เดี๋ยวจะชิมเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
Guarda là, parti da qui, guarda là,
อันเนี้ย
Le cozze sono.
อันนี้คือไม่ต้องเลียก่อนเพราะรู้ว่าหวาน
Com'è questo? È più dolce? No, io lo
ก็ที่ questo questo è dolce.
No, questo è quello classico, te te me lo fregare, ma io sono nato nel millenovecentosettantasette.
จะแกล้งป๊าป๊า
Io sono nata nel duemila.
Appunto, e mo fregare uno è nato nel settantasette?
Tieni.
No, questo è dolce.
No, non lo voglio, no, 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 no.
Assaggialo. หวานมากอ่ะ
อืมอันนี้นะราดมะนาว น้ำตาเอ้ยราดมะนาวราด
Senti, è passato prima un omino.
เกลือน้ำตาลนี่อร่อยมาก
È passato prima un omino.
ไม่ชอบ ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินของเปรี้ยวอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
quarantaquattro
ทำยำมะนาวอร่อยมาก ว่าอร่อยมาก
Questa giù, eh.
เพราะมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวกลมกล่อมอ่ะ
อร่อยไปเถอะ
Ma quello è cos'è?
ของแค่นี้อร่อย
Patate.
มันหวาน
Ah, patate, no, ho capito che era.
ทั้งเปลือกอะไรนะคะคือเหมือนมะนาวทุกอย่างนะมีความขมมีความหอม แต่เนื้อนี่คือหวานมาก
Io sempre quarantaquattro
รู้สึกมันไม่ถึง รู้สึกมันไม่ถึง แต่ว่ามะนาวมันควรเปรี้ยวอ่ะ
อืมก็เขาเรียกมะนาวหวานไง
Che po', vengo? Vengo? Che po', vengo?
เสร็จแล้วนะคะหอยแมลงภู่สไตล์อิตาเลียน
Un po' di sugo.
C'è anche la coda di rospo qui, ragazzi, eh.
มีปลาด้วยนะคะ
Sono da condire. Questo è il
Vai, basta.
radicchio trevigiano.
Anche due due.
No, giù, ma fare la vista.
Grazie.
Occhio, occhio al sugo, eh.
Sì,
Stefania, posso?
grazie. ถึงเวลาขนมหวานไม่ลืมถ่ายรูปกินหมดแล้วอ่ะทุกคนอร่อยมาก เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ นู่นช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลต
Vai, Gianni, guarda la foto.
Oh!